ข้อนี้ ข้อ11นายตี เคลื่อนที่ เป็นเส้นตรง ด้วยอัตราเร็ว 5 เมตรต่อวินาที ไม่รู้ว่านายตีทำอะไรนะ เดินเหรอหรืออะไร ไม่ใช่อ่ะ5 เมตรต่อวินาทีไม่ได้เดินแล้วนะ
วิ่งเหรอมั้ง
เป็นรถ เป็นรถเหรอ
นายตีเป็นรถ
เออ เป็นรถมั้ง รถนั่งอยู่บนรถนี่5 เมตรต่อวินาที ได้ระยะทาง100เมตร100เมตร แล้วจึงวิ่ง ต่อนะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ100เมตรแรกนี่คือ ได้ใช้ความเร็วก็คือ5เมตรต่อวินาที แล้วจึงวิ่งด้วยอัตราเร็ว10เมตรต่อวินาที อันนี้10ต่อวิช็อตที่2ได้ระยะทาง50เมตร อันนี้50เมตร อัตราแรงเฉลี่ยมีค่ากี่เมตรต่อวินาที ก็คือหา v อยู่ดี ก็ไม่มีอะไรจับบวกกันให้หมด หา v อยู่ดี ใช่ไหมอัตราเร็วเฉลี่ย แต่ว่ามันต้องคิด2ช็อต เพราะว่าเราv เท่ากับ s ส่วนที่ t เรารู้ s แล้วใช่ไหม s ก็คือ150เมตรอะทั้งหมดอะใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าทีนี้ t เนี่ยมันมี2 t t 1ตัวเนี้ย t 2คือตัวนี้ นะ ทีนี้ t 1เนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ เอาหาร5เมตรต่อวินาทีใช่ไหมก็101 t 1เท่ากับ100หาร5ใช่ไหม เนี่ยก็ได้20วินาที t 1 t 2ก็50หาร10เอาระยะทางหารเวลาออกเอ้ยหารไอ้ไม่ใช่ระยะทางเอาความเร็วหารเวลาหารระยะทางออก เอ้ย <laughs> เอาระยะทางหารความเร็วออก นะ ก็ได้5วิ ตัวนี้5วิ t 2 5วิ อันนี้20 t 2เท่ากับ5วิ เพราะฉะนั้นเอา t 1กับ t 2บวกกันเหมือนกันก็ทั้งหมดก็เท่ากับ25วิ นะทั้งหมดเท่ากับ25วิก็เข้าสูตรเลย ก็ได้ s เท่ากับ150ใช่ไหม t ทั้งหมดก็25จับหารกัน150หาร25ก็ได้ v ออกมาเป็นความเร็ว6เมตรต่อ วินาที